สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาพบกับเกษตร ทต. เนาะ เกษตร ทต. กับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับ จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะครับ FC หลายๆ ท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือจั่งที่ผมบอกไว้นะครับ มื้อนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยข้าว ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ รอบสุดท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่าผมใส่สูตรใดแน่เนาะครับ ในการเฮ็ดนาปรังรอบนี้เนาะ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายผมจะใส่เป็นปุ๋ยสูตรนี่นะครับ จะสูตรที่ผสมใส่กันนะครับ จะเป็น 30 00 นะครับ อันนี้จะใส่เป็นสองส่วนนะครับ อันสามส่วนนะครับ สามส่วน แล้วก็อันต่อมาก็ที่เป็น 15 15 15 นะครับ อันนี้ผมจะใส่สองส่วนเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายก็ที่เป็น 00 60 นะครับ อันนี้ผมจะใส่หนึ่งส่วนนะครับ ในอัตรา 3 ส่วน 2 ส่วนนะครับ สองส่วน แล้วก็หนึ่งส่วนนะครับ ผสมเข้ากันเลย ส่วนวิธีการผสมผมก็ผสมง่ายๆ พี่น้อง ผสมง่ายๆ นี่ผมเอากะละมังมา ผสมใส่กะละมัง เต็มกะละมังนี่พอดี ก็สิเต็มถังพ่นปุ๋ยพอดีพี่น้อง ถังพ่นปุ๋ยพอดี นี่ก็คือวิธีการผสมปุ๋ยง่ายๆ ครับ เพราะว่าของผมเฮ็ดบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดนาบ่หลาย นาปรังแต่ละรอบผมจะเฮ็ดแค่ 4 ไร่นะครับ ครั้งละ 4 ไร่ เพราะว่ามันพอดีกับเวลากับอันวิธีทำของผมนะครับ ก็คือว่าสามารถเฮ็ดได้เองนะครับ บ่ได้จ้างคนพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ได้จ้างคน นาก็เฮ็ด 4 ไร่เนาะครับ 4 ไร่ นาปรังเฮ็ดแต่ละรอบนะครับ แต่ว่ารวมถึงของพี่ของน้องของพ่อของแม่อยู่ติดกันก็รวมเป็น 10 กว่าไร่พุ้นแหละพี่น้อง 10 กว่าไร่เลย พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเนาะ พู้นครับ หม่องใดน่ะมันบ่ทันเห็นฮุ่ง ผมเลยบ่ทันอยากใส่เนาะครับ ให้มันเห็นฮุ่งตาแจ้งตาใสก่อนจักหน่อย มันค่อยที่ลงมือได้เนาะ เพราะว่ามาแต่กะเช้าเติบ ตี 5 นิดๆ นะครับ ตี 5 นี่บ่ทันเห็นฮุ่ง พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง กะสิบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ยามมื้อเช้าของหนองบัวระเวนะครับ ท่งไร่ท่งนา แต่ว่าอีกจักหน่อยนี่ ที่บริเวณนี้อาจจะเหลือท่งไร่ท่งนาหน่อยแล้วนะครับ เพราะว่าที่รอนั่นเพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านแล้วนะครับ ถมเฮ็ดเป็นบ้านหลายแล้วนะครับ เพิ่นออกมาอยู่นำไร่นำนาหลายแล้ว ทั้งพี้ก็แม่นนะครับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเบิดเลยนะ นำไร่นำนาครับ เพราะว่านาแถวนี้มันบ่แม่นนาพื้นที่ลุ่มปานใดนะครับ ก็ เพิ่นก็เลยมาถมที่เฮ็ดบ้านได้ เพราะว่าทางน้ำก็บ่ค่อยผ่านมาทางนี้เนาะครับ เวลาสูบน้ำใส่ก็ต้องสูบมาจากห้วยพู้นครับ สูบมาจากห้วยพู้น ส่วนน้ำตลาดก็มานิดหน่อยครับ มานิดหน่อยก็ถือว่าบ่เป็นตาย้านปานใด เรื่องน้ำท่วม ลดปัญหาเรื่องน้ำท่วมไปได้เนาะครับ นี่ครับ คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ ของหนองบัวระเว บัดนี้ก็ที่เป็นการใส่ปุ๋ยแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ